สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับเรื่องเล่าสยองขวัญวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องศาลพระภูมิพร้อมแล้วรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะเรื่องนี้มีอยู่ว่าบ้านหลังหนึ่งมีบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่ริมสวนผลไม้ในจังหวัดทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเป็นบ้านไม้หลังเก่าสร้างมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ใต้ต้นมะม่วงใหญ่หน้าบ้านมีศาลพระภูมิไม้สักตั้งอยู่ปกคลุมไปด้วยตะไคร่เขียวๆและเส้นใยแมงมุมที่ระโยงระยางไปทั่วแม้ครอบครัวนี้จะอยู่ที่นี่มาชั่วอายุคนหลายร้อยปีแล้วแต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องศาลองค์นี้เลยไม่มีใครแตะต้องศาลเก่าๆที่มีหยักใยกระทั่งวันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป หลังจากที่พ่อเสียไปได้3 เดือนออนลูกสาวคนเดียวในบ้านก็กลับจากกรุงเทพมาดูแลแม่ที่เริ่มแก่ตัวลง เธอเป็นคนหัวสมัยใหม่ไม่เชื่อเรื่องผีสางเชื่อแต่วิทยาศาสตร์วันหนึ่งขณะที่เธอกวาดลานหน้าบ้านเธอก็พบศาลพระภูมิดูเก่าโทรมเหมือนใกล้จะผุพังเธอจึงตัดสินใจรื้อศาลนั้นทิ้ง แม่ก็เห็นพอดีและแม่ก็จะพูดว่าอย่าทำนะลูกนั่นศาลเก่าอยู่มาก่อนบ้านอีกอย่าไปยุ่งกับท่านเลย ออนก็มีอาการรู้สึกขำหัวเราะ <laughs> ไม้เก่าแค่เนี้ยจะเก็บไว้ทำไมผุพังทั้งหลังไปแล้วเนี่ยแม่รื้อไปเลย เย็นวันนั้นเธอจ้างช่างมารื้อศาลออกพร้อมตะโกนว่าโอ๊ยศาลอะไรก็ไม่รู้รื้อออกไปเถอะอยู่แล้วก็รกรุงรังไปทั่ว ถ้าเกิดศาลเนี้ยมีปาฏิหาริย์จริงก็ออกมาเลยสิฉันจะรื้ออยู่แล้วเนี่ยออกมาเลย สักพักก็มีเสียงนกเสียงการ้องออกมา ลมแรงผิดปกติพัดวูบผ่านไปที่หน้าบ้านมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาอย่างไม่มีที่มาที่ไปในขณะที่ค้อนทุบลงบนศาลาก็มีเสียงดัง ปังดังไปทั่วบริเวณและแล้วก็เริ่มมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น ในคืนนั้นเองออนฝันเห็นชายชราใส่ชุดขาวหน้าตาซีดเซียวดวงตาดำมืดยืนอยู่หน้าบ้านมองเธออย่างนิ่งๆแล้วพูดว่าที่ตรงนั้นน่ะของข้า ออนสะดุ้งตื่นใจเต้นแรงเหงื่อท่วมตัวแต่ยังคิดว่าก็แค่ฝันร้ายแหละ จนกระทั่งวันต่อมาช่างที่ออนได้จ้างมารื้อศาลคนนั้นก็ตายอย่างปริศนา หลังจากนั้นออนเริ่มได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้านทุกคืนตอนตี 3แต่เมื่อเปิดประตูออกไปก็ไม่เจอใครบางคืนได้ยินเสียงคนเดินบนหลังคาเสียงลากเท้าจากหน้าบ้านเข้าไปถึงในห้องนอน กระจกในห้องน้ำปรากฏเงาผู้ชายยืนอยู่ข้างหลังแต่พอหันกลับไปไม่มีใครเธอเริ่มหมดสติบ่อยครั้งเหมือนจะวูบและก็เห็นเงาในความฝันมีกลิ่นศพเน่าลอยมาในห้องทั้งที่หน้าต่างก็ปิดแน่นหนา แม่ของออนเริ่มพึมพำกับตัวเอง เขาไม่พอใจเขาต้องการที่จะเอาของเขาคืนลูกไปทำแบบนั้นได้ยังไง ในคืนสุดท้ายก่อนที่ออนจะตัดสินใจหนีออกจากบ้านเธอฝันเห็นศาลพระภูมิที่ถูกเผาทำลายกลับมาปรากฏอีกครั้งอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ มีไฟลุกลามทั่วกลางทุ่งเสียงหัวเราะแหลมสูงก็โผล่มาและชายชุดขาวคนนั้นก็ก้าวออกมาจากเปลวไฟช้าๆพร้อมพูดว่าเจ้า
เจ้าจะต้องอยู่แทนที่ของข้าเปรียบเสมือนตัวตายตัวแทน
ต้องอยู่แทนที่ของข้าเปรียบเสมือนตัวตายตัวแทน